เคยไหม ที่บางเวลาเราจะรู้สึกเหนื่อย เพราะภาระหน้าที่ที่ดูไม่สิ้นสุด บางครั้งอาจจะไม่ใช่เพราะภาระหน้าที่ที่หนักเกินเสมอไป มันอาจจะเป็นที่ใจของเรา แบกภาระเกินกว่าความจำเป็นที่จะต้องถือไว้ มาดูวิธีคิดง่ายๆ ที่จะทำให้ใจเราเบาขึ้นกันค่ะ ประการแรก ใจที่ยังยึดว่า นี่คือของฉัน ต้องสำเร็จ ต้องดี ต้องถูกใจ จะทำให้ใจเราเหนื่อยไม่จบ แต่ถ้าเราคิดว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้น ก็แค่สิ่งหนึ่งที่ต้องทำในเวลานี้ ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต ทำวันนี้ ขณะนี้ให้ดีที่สุดแล้ว วางใจ ไม่ต้องแบกผลของมัน ไว้ใจก็จะเบาขึ้น ประการที่สอง การยอมรับจะช่วยให้เราบรรเทาความทุกข์นี้ได้ ไม่มีใครๆในโลกทำทุกอย่างได้เสร็จทั้งหมด งานหนึ่งเสร็จก็จะมีงานใหม่เข้ามาอีก ดังนั้นเราควรทำด้วยสติและอยู่ในปัจจุบันขณะ ไม่ใช่ทำด้วยความต้องการที่จะให้มันจบเร็ว เช่น ถ้าเราถูพื้น ก็ให้คิดแค่ว่าตอนนี้ฉันแค่กำลังถูพื้น เพียงเท่านี้ใจเราก็จะไม่ต้องแบกความอยากทำให้เสร็จไปกับทุกลมหายใจ ประการที่สามทำได้แค่ไหน ก็วางใจแค่นั้น บอกกับตัวเองว่า วันนี้ฉันตั้งใจทำให้ดีที่สุดแล้ว และปล่อยวาง เมื่อปล่อยวางได้แล้ว ภาระก็จะกลายเป็นเพียงหน้าที่ ไม่ใช่ภาระที่แบกหนักจนใจเรารับไม่ไหว ลองนำข้อคิดนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกัน